สวัสดีครับ จากกรณีที่ผมลงคลิปเรื่องเกี่ยวข้องกับมะเร็งปอดระยะสุดท้ายนะฮะที่พบในคนอายุน้อย กรณีของคุณหมอกฤตไทนะครับ ก็มีคนสอบถามเข้ามาว่าเราจะมีวิธีในการรักษาแบบอื่นได้หรือเปล่านะครับ การปลูกถ่ายปอดในกรณีนี้สามารถทำได้หรือไม่นะฮะผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาอธิบายให้ฟังกันเลยนะครับ ประการแรกนะครับเรื่องของการรักษาของคุณหมอกฤตไทนั้นผมมั่นใจนะครับว่าเขาได้รับการรักษาที่ดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เหมาะสมที่สุดในการแพทย์แผนปัจจุบันนะฮะซึ่งก็คือการทำเคมีบำบัดร่วมกับการได้ภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับยาก็น่าจะเป็นกลุ่มที่ผมได้กล่าวไปเมื่อวานนี้นะครับก็คือ carbo กับ Taxol ร่วมกับการได้ยาเพมโบรลิซูแมบนะครับ สองวิธีนี้นะครับเป็นวิธีหลักเลยนะฮะในการรักษา ส่วนเรื่องของการปลูกถ่ายปอดนะฮะ ผมก็เข้าใจนะครับว่าหลายๆท่านก็คงจะคิดถึงว่าถ้าเราเป็นมะเร็งเนี่ยการที่เราตัดออกไปเลยนะครับแล้วก็เอาอวัยวะนั้นใส่เข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งมันน่าจะเป็นวิธีในการรักษาที่หายขาดเช่นถ้าเราเป็นมะเร็งที่ปอดเราก็ตัดมันออกไปทั้งปอดแล้วเอาปอดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะฮะ ถ้าเป็นกรณีของมะเร็งปอดระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะตอบได้ง่ายๆเลยก็คือว่า มันไม่สามารถทำได้นะฮะต่อให้เราเปลี่ยนปอดที่มันมีมะเร็งออกไปเนี่ยนะครับมะเร็งที่ส่วนที่อยู่บริเวณอื่นเนี่ยนะฮะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเช่นมะเร็งที่ลามไปที่สมองตรงนั้นมันก็ไม่ได้หายไปไหนและเราไม่สามารถเปลี่ยนสมองได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ต่อให้เรามีมะเร็งแค่อยู่ที่ปอดอย่างเดียวเนี่ยการปลูกถ่ายปอดก็ทำไม่ได้นะฮะ เหตุผลเพราะว่าต่อให้เราตัดปอดที่มีมะเร็งออกไปทั้งหมดแล้วก็เอาปอดใหม่ใส่เข้าไปสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการให้ยากดภูมิต้านทานนะครับ คือไม่ว่าเราจะมีผู้บริจาคปอดแค่ไหนยังไงเนี่ย หรือเราบริจาคปอดที่มันดีที่สุดเท่าที่เรามีนะครับ เพื่อเอาไปปลูกถ่ายในกรณีนี้เนี่ย ยังไงเราก็จำเป็นจะต้องได้รับยากดภูมิต้านทานนะครับ แล้วปัจจุบันภูมิต้านทานของเราเนี่ยแหละครับที่เป็นตัวที่ไปคอยต่อสู้กับมะเร็งอยู่นะฮะถ้าเราไปกดมันเมื่อไหร่แล้วก็มะเร็งที่อยู่เนี่ยไม่ว่ามันจะซ่อนตัวเหลืออยู่แค่ตัวเดียวนะครับตามที่ต่างๆมันก็จะออกมาแล้วก็แพร่กระจายได้นะฮะดังนั้นเวลาในการรักษามะเร็งจะสังเกตอย่างหนึ่งใช่ไหมครับว่าผมพูดถึงภูมิคุ้มกันบำบัดหรือ immunotherapy นะครับ ภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยนะฮะมันไปกระตุ้นภูมิต้านทานของเราทำให้ภูมิต้านทานของเราไปทำลายมะเร็งแต่ถ้าเราปลูกถ่ายปอดเราจะต้อง ยับยั้งภูมิต้านทานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้มันไม่ไปด้วยกันครับเราต้องการกระตุ้นภูมิต้านทานให้กำจัดมะเร็งแต่เราไม่ต้องการหยุดยั้งภูมิต้านทานของเราครับเพราะถ้าเราหยุดยั้งภูมิต้านทานของเราเมื่อไหร่แล้วก็นะฮะมันก็จะทำให้มะเร็งตัวนี้เนี่ยปราศจากการควบคุมก็จะแย่ลงกว่าเดิมได้นะครับการให้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดนั้นก็จะไม่มีประโยชน์ขึ้นมาในทันทีนะครับ และอีกอย่างคือเราไม่มีทางที่จะตัดมะเร็งออกไปได้ทั้งหมดแน่ๆนะครับ ไม่ว่ามันจะเล็กขนาดไหนมันก็จะมีซ่อนตัวอยู่ได้นะครับ โดยปกติแล้วสมมุตินะฮะถ้าเรามาเจอมะเร็งระยะที่มันยังไม่ค่อยแพร่กระจายมากแล้วมันยังอยู่ในปอดเลยเนี่ยครับต่อให้เราตัดปอดข้างนั้นออกไปข้างๆเนี่ยมันจะมีส่วนเล็กส่วนน้อยซึ่งอาจจะหลงเหลืออยู่ได้นะครับ ดังนั้น เวลาที่มันมีการหลงเหลือของพวกนี้นะครับ ทางการแพทย์เราก็จะให้เคมีบำบัดหรืออาจจะฉายแสงเพื่อที่จะให้เซลล์เหล่านั้นเนี่ยมันตายไปนะครับ ก็จะทำให้คนไข้คนนั้นหายขาดได้นะ นั่นคือในกรณีที่มะเร็งเป็นระยะแรกๆนะครับ แต่นี่คือเป็นมะเร็งระยะหลังๆมันก็ทำไม่ได้นะครับ ทีนี้ สมมุตินะฮะว่าถ้าเราไปเจอมะเร็งระยะแรกเราตัดออกไปหมดแล้ว มันเหมือนจะหายขาดแล้วนะครับ เราก็ยังไม่สามารถทำการปลูกถ่ายปอดได้ในทันทีนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็คงจะสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเราตัดเอาตัวมะเร็งออกไปทั้งหมดเนี่ย ปอดคนไข้หายไปเนี่ยคนไข้จะหายใจได้อยู่เหรอนะครับ คือปอดของคนเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เราสามารถอยู่ได้ด้วยปอดข้างเดียวนะครับ ถ้าปอดอีกข้างหนึ่งมันยังดีอยู่นะฮะ คือปอดข้างขวาเนี่ยจะทำงานสักประมาณ 60% ปอดข้างซ้ายก็ประมาณ 40% หรืออาจจะเป็น 55 กับ 45 ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ในกรณีของคนนะครับ ถ้าเราตัดปอดออกไปทั้งข้างเลยนะฮะ ยังไงมันก็จะมีเซลล์มะเร็งหลงเหลืออยู่แล้วในทางการปลูกถ่ายปอดเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องรอจนกระทั่งคนไข้ไม่มีมะเร็งเหลืออยู่ในร่างกายเป็นอย่างน้อย 5 ปีถึงจะทำการปลูกถ่ายปอดได้ครับ เราไม่สามารถที่จะปลูกถ่ายปอดในขณะก่อนหน้านั้นได้ เหตุผลก็คืออย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ในช่วง 5 ปีนี้มันมีโอกาสที่มะเร็งเนี่ยมันจะกลับมาได้ ถ้าเราไปให้ยากดภูมิต้านทานเพราะเราปลูกถ่ายปอด มะเร็งเหล่านั้นมันก็จะกลับมาแล้วก็ถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะไม่มีวิธีในการรักษาใดๆทั้งสิ้นที่เราทำได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่า เราไม่สามารถปลูกถ่ายปอดได้ในคนที่เป็นโรคมะเร็งนะครับ แล้วถ้ามะเร็งลุกลามแบบนี้คือไม่ได้จำเป็นเลยนะ แต่แน่นอนว่าก็ต้องมีคนที่หวังดีนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีวิธีในการรักษาแบบอื่นไหม เช่น การใช้กัญชานะครับ การใช้กระท่อม การใช้ อาหารเสริมสมุนไพรชนิดต่างๆ เพราะว่า อะไรครับ เขาบอกว่าดีนะครับ หรือบางคนก็เป็นคนไข้โรคมะเร็งไปทดลองมาเองแล้วหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมประเภทไหนสมุนไพรหรือกัญชาหรือกระท่อมอะไรแต่อย่างใดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับมันไม่มีข้อมูลในการรักษามะเร็ง และส่วนที่มีข้อมูลเนี่ยคือข้อมูลมันบอกว่ามันรักษาไม่ได้ครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ มีคนไข้หลายๆคนเวลาเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับก็พยายามไปทดลองของพวกนี้นะครับ ถ้าคนไหนที่ใช้ร่วมไปกับการรักษาแบบมาตรฐานทางการแพทย์เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับเพราะว่ามันน่าจะช่วยได้บ้างนะครับอย่างน้อยก็ในทางด้านจิตใจทำให้ท่านสบายใจขึ้นว่าได้ทำอะไรสักอย่างนะครับ แต่ถ้าไปหวังผลกับมันมากเลยโดยที่เราไม่ใช้การรักษาแบบมาตรฐานเลยเนี่ยนะฮะมันก็ ไม่ดีนะครับ หลายๆคนจะกลับมาด้วยอาการที่มะเร็งมันลุกลามไปเยอะแล้วแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วถึงเวลานั้นเราก็ได้แค่ประคับประคองกันไปนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้เขา มีอาการทุกข์ทรมานนะฮะแต่ถ้า เรารักษาร่วมไปด้วยกันทั้งคู่นะครับอันนี้อาจจะช่วยได้บ้างนะ กัญชานี่ผมอยากจะบอกเลยว่ามันไม่ได้ผลแน่ๆนะครับ 100% ไม่ได้ผลจริงๆนะฮะคืออาจจะมีคนที่ไม่พอใจแล้วก็มาถกเถียงว่าเฮ้ยเราใช้กัญชามันยังได้ผลคือในทางการแพทย์เราต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรายึดเอาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักเราไม่สามารถเอาประสบการณ์ของคนเพียงแค่ไม่กี่คนเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดว่ามันจะได้ผลนะฮะ ส่วนคนที่ไปใช้สมุนไพรบางอย่างแล้ว หายได้นะครับมะเร็งมันหายได้จริงๆไม่ได้มีอะไรแปลกนะครับเพราะว่าในคนนั้นนะบางครั้งมะเร็งมันจะหายอยู่แล้วเนื่องจากได้รับการรักษามาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วที่สำคัญคือมันช่วยทางด้านจิตใจเป็นหลักนะครับจิตใจคนเราเนี่ยมีอานุภาพ มากกว่าที่เราคิดเยอะนะฮะคือถ้าเรามีสุขภาพจิตใจที่ดีมากๆเนี่ยนะครับโรคหลายๆโรคมันจะบรรเทาลงนะครับถ้าเรามีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่นะครับโรคที่มันเป็นไม่ค่อยหนักมันก็จะดูเหมือนอาการหนักแล้วบางครั้งหนักขึ้นมาจริงๆเลยก็ได้นะครับ การที่คนเราเชื่อในการรักษาบางอย่างอย่างสุดหัวใจเลยครับเช่นเชื่อในกรณีของกัญชาเชื่อในสมุนไพรเชื่อในยาอาหารเสริมต่างๆมากๆนะครับเขาเชื่อว่ากินไปแล้วมันต้องดีขึ้นแน่ๆนะฮะมันช่วยเรื่องสภาพจิตใจนะครับก็จะทำให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นได้แต่ว่ามันไม่ได้ไปจัดการอะไรกับตัวมะเร็งโดยตรงนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่า ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปใช้ของพวกนั้นนะฮะเราใช้ของที่เรามีหลักฐานทางการแพทย์ที่ชัดเจนจะดีกว่านะครับ ทีนี้ อย่างหนึ่งซึ่งผมแนะนำไปในวิดีโอคลิปก่อนก็คือเรื่องของการทำ intermittent fasting นะครับเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่ผมเล่าไปนะฮะว่า ผมยังไม่ได้อยากจะเอามาคุยเท่าไหร่เนื่องจากว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มันมีแต่มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับมีในหนูทดลองแล้วก็มีในคนที่เพิ่งเริ่มจะทำไปเท่านั้นเองยังไม่ถึงการวิจัยที่สามารถเอามาแนะนำให้ทุกคนที่ทำเคมีบำบัดเนี่ยจะต้องทำ intermittent fasting ขนาดนั้นนะครับยังไม่มีการแนะนำได้แบบนั้นมันอาจจะได้ผลหรือมันอาจจะไม่ได้ผลก็ได้ในคนนะฮะแต่เนื่องจากว่า มันเป็นการกระทำที่ไม่ได้มีผลเสียอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเอามาคุยให้ฟังนะครับเพราะว่า หลังจากที่ ผมลงวิดีโอคลิปไปนะฮะก็ไปอ่านที่เพจของคุณหมอกฤตไทเนี่ยก็พบว่าตัวเขาก็ได้ทำเคมีบำบัดไปแล้วนะฮะทำไปแล้วก็เจอผลข้างเคียงเหมือนตามที่เราคาดไว้นะครับว่าแน่นอนว่าเซลล์อะไรที่มันแบ่งตัวเร็วมากๆในร่างกายเรา มันก็จะต้องโดนผลจากเคมีบำบัดเช่นผมเช่นอาการอ่อนเพลียต่างๆนะครับภูมิคุ้มกันเราเนี่ยก็จะแบ่งตัวได้เร็วแต่ว่าเราได้ยาพวกนี้ไปมันก็มีปัญหาได้นะครับหรือถ้าเราไปตรวจเนี่ยก็อาจจะเจอว่ามีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวต่ำเกล็ดเลือดต่ำได้ในบางคนนะครับโดยเฉพาะ2อาทิตย์หลังจากที่ได้เคมีบำบัดเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ ระดับเม็ดเลือดขาวเนี่ยต่ำที่สุดในหลายๆคนนะครับในช่วงนั้นก็จะมีโอกาสติดเชื้อต่างๆได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคุณหมอกฤตไทเขาคงจะทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่ามันจะต้องมีการระวังอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วเวลาในช่วงที่เราทำเคมีบำบัดเนี่ย อาหารทุกอย่างต้องสุกสะอาดนะครับอย่าอยู่ใกล้ดอกไม้สดเด็ดขาดแล้วถ้าท่านจะไปเยี่ยมใครที่เป็นมะเร็งได้รับเคมีบำบัดอยู่อย่าเอาดอกไม้ไปเยี่ยมอย่าเอาผลไม้สดไปเยี่ยมเพราะว่าของพวกนั้นเนี่ยมันมีเชื้อราอยู่นะครับคนธรรมดาไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ถ้าคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องเนี่ยนะครับ อาจจะได้เชื้อราจากสิ่งเหล่านั้นไปแล้วก็อันตรายได้นะครับ ทีนี้เรื่องของ IF อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อวานนะครับมันอาจจะพอช่วย ลดผลข้างเคียงจากเคมีบำบัดได้นะครับแล้วก็อาจจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยตอบสนองต่อเคมีได้ดีขึ้นก็คือตัวร่างกายเราไม่เป็นอะไรแต่ตัวเซลล์มะเร็งมันโดนคีโมไปเต็มๆแล้วก็มันอาจจะทำให้โอกาสในการแก้ไขมะเร็งได้ดีขึ้นนะครับถ้าเราทำ IF นะฮะแต่ว่า IF ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีวิจัยชัดเจนอย่างที่ผมบอกนะครับดังนั้น จะทำแบบกี่ชั่วโมงเนี่ยมันบอกไม่ได้นะครับผมก็เลยแนะนำคร่าวๆว่า อะไรที่ทำเราไม่อันตรายจนเกินไปไม่สุดโต่งเกินไปเนี่ยก็น่าจะสามารถทดลองได้เช่นการทำ IF แบบ 18-6 หรือ 20-4 เป็นต้นนะครับคือ 20 ชั่วโมงไม่กินอะไรแล้วก็ 4 ชั่วโมงกินนะครับในช่วง 20 ชั่วโมงนั้นแน่นอนว่าน้ำดื่มทานได้ปกตินะครับแล้วถ้าไม่ไหวเพลียจริงๆเนี่ยบางครั้งทานโปรตีนอะไรพวกนี้ก็น่าจะพอช่วยได้ทานผักผลไม้บางอย่าง ที่มันสะอาดจริงๆก็ได้นะครับตรงนั้นก็สามารถที่จะทำได้นะ แต่ว่าการทำ IF ข้ามวันข้ามคืนเลยเนี่ยผมยังไม่แนะนำนะครับ แล้วพอหลังจากทำ IF เสร็จรับคีโมเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเป็นช่วงที่เราจะต้องสร้างร่างกายเราแน่นอนว่าการที่ผมบอกว่าทำ IF มันมีโอกาสที่จะลดผลข้างเคียงจากเคมีบำบัดเนี่ย ลดไม่ได้ทำให้มันหายไปเลยนะครับ เซลล์ร่างกายของคนเราเนี่ยจะต้องโดนเคมีบำบัดเข้าไปด้วยแน่ๆแล้วมันจะต้องมีบางเซลล์ซึ่งตายแน่ๆนะครับมันไม่สามารถที่จะไม่ให้เซลล์ปกติตายได้เลยนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีวิธีในการทำให้เซลล์เหล่านี้เนี่ยมีการแบ่งตัวและเสริมสร้างกลับเข้ามาเป็นเหมือนเดิมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องรับแคลอรี่เข้าไปให้เพียงพอนะครับ มะเร็งมันโดนเคมีบำบัดมันหยุดการทำงานไปเรียบร้อยแล้วมันโดนเต็มๆตอนช่วงที่มันกำลังหยุดการทำงานช่วงนี้นี่แหละครับที่เราควรจะให้อาหารร่างกายเราเข้าไป เพื่อที่จะให้อาหารพวกนี้ไปสู่เซลล์ปกติแล้วก็ให้มันสร้างขึ้นมาใหม่นะครับส่วนเซลล์มะเร็งในช่วงที่มันยัง โดนเคมีบำบัดไปเนี่ยครับมันไม่สามารถโตไปได้กว่าเดิมเพราะว่ามันโดนเคมีบำบัดไปแล้วถ้าเราให้อาหารเข้าไปอยู่ตรงนั้นเซลล์มันก็ไม่ได้เติบโตอะไรนี่คือไอเดียที่อยู่เบื้องหลังของการที่เราทำ IF และหยุดทำ IF หลังจากที่ได้รับเคมีบำบัดเรียบร้อยแล้วนะครับเช่น เราได้รับเคมีบำบัดทุกๆ3อาทิตย์นะฮะ3วันก่อนที่เราจะรับเคมีบำบัดเราทำ IF ไปนะฮะเรารับเคมีบำบัดไปแล้ว ครบฉีดครบแล้วเว้นไปวัน2วันหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มกินใหม่นะครับเริ่มกินปกติเลยให้เรามีแคลอรี่เข้าไปนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าอย่าไปให้แคลอรี่ที่เป็นแคลอรี่ที่ไม่มีประโยชน์เยอะๆนะครับเช่นพวกน้ำตาลเยอะๆคาร์โบไฮเดรตเยอะๆอันนี้ก็ไม่สมควรนะครับก็ทานอาหารทั่วๆไปได้นะฮะ แต่ต้องสุกสะอาดนะครับแล้วนอกเหนือจากนี้คือเราต้องเน้นว่าเราไม่ตึงจนเกินไปนะครับเพราะว่าบางครั้งคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยสภาพจิตใจเนี่ยแน่นอนต่อให้แข็งแกร่งมาจากไหนก็จะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกินของหวานเช่นวันนั้นเราอยากจะกินลอดช่องเราอยากจะกินช็อกโกแลตนะครับเรารู้ว่ามันมีน้ำตาลนะมันอาจจะทำให้เรามีปัญหาได้นะครับแต่ในกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะมะเร็งนะครับสภาพจิตใจเนี่ยมาเป็นอันดับแรกถ้าเราโอเคเราอาจจะไม่ได้กินช็อกโกแลต10แท่งนะเราอาจจะกินสักแท่งหนึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำและทำได้ซะด้วยมันจะช่วยนะครับ แล้วทีนี้นอกเหนือจากนี้ก็คือว่ามันมีวิธีอะไรอย่างอื่นไหมในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีนะครับต้องเรียนไว้อย่างนี้เลยแล้วก็มะเร็งปอดนะมันเป็นมะเร็งซึ่งฆ่าชีวิตคนได้ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ก็ต้องขอให้กำลังใจคุณหมอกฤตไทเนี่ยนะครับที่เขาทำไว้เป็นเพจเนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยคนได้มากมายมหาศาลนะครับ ทำให้คนน่ะคิดบวกนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยคงมองว่า อายุขนาดนี้นะครับแค่28ปีเองนะฮะยังมีโอกาสที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมได้อีกมากมายนะครับจบปริญญาเฉพาะทางนะฮะ2ใบนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่หาได้ยากนะครับเป็นบุคลากรซึ่งทรงคุณภาพนะคนหนึ่งนะแต่ว่าสิ่งที่คุณหมอกฤตไทได้ทำในวันนี้นะครับ ช่วยคนได้เยอะมากนะครับ ไม่ผมว่าคืออาจจะเทียบเท่ากับการที่สมมุติคุณหมอกฤตไทไม่เป็นมะเร็งนะครับการช่วยคนของคุณหมอกฤตไทเนี่ยก็แน่นอนว่าช่วยในด้านงานวิจัยงานสอนงานรักษาต่างๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่มากเท่าขนาดนี้ก็ได้แล้วไอ้สิ่งที่คุณหมอเขาทำในตอนนี้เนี่ยนะฮะอาจจะเทียบเท่าชีวิตทั้งหมด ในกรณีที่ไม่เป็นมะเร็งเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งไหนมันเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นมันย่อมเป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เรามีหน้าที่ที่จะ อยู่กับมันให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับการมาวิจารณ์ย้อนหลังหรือว่าวิเคราะห์โน้นวิเคราะห์นี่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งใดเลยนะครับแล้วผมมองว่า มุมมองของคุณหมอกฤตไทเนี่ยมีประโยชน์มากๆโดยที่ไม่ท้อถอยนะครับไม่มองว่าเรามีอะไรผิดพลาดในชีวิตนะครับไม่มองว่าไม่ได้มอง แม้กระทั่งไปหาเลยว่าทำไมเราถึงเป็นมะเร็งเพราะว่าการที่ไปหาว่าเราทำไมเป็นมะเร็งเนี่ยบางคน สมองจะยึดติดกับมันมากเลยนะครับเช่นบางคนอายุน้อยแล้วเป็นมะเร็งโดยไม่คาดฝันพอสมองเราเนี่ยไปยึดติดกับมัน มันก็จะเครียดนะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่หาคำตอบไม่ได้ถูกไหมฮะ เราหาคำตอบไม่ได้แล้วผมจะบอกว่าต่อให้เราหาคำตอบได้มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีกับมันนะครับนั่นคือปัญหาของมะเร็งในคนที่อยู่ๆเป็นขึ้นมาแล้วไม่ ได้เตรียมใจหรือว่าไม่ได้สามารถอยู่กับมันได้นะครับแต่ของคุณหมอกฤตไทเนี่ยเป็นตรงกันข้ามซึ่งผมมองว่าจุดนี้แหละครับที่เราควรจะเรียนรู้และเอามาเป็นเยี่ยงอย่างในการดำเนินชีวิตนะครับคนเราไม่มีอะไรที่แน่นอนสักอย่างนะครับเราจะต้องพร้อมรับสถานการณ์เสมอนะฮะ อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะกล่าวในวันนี้ก็คือ เวลาที่มันมีมะเร็งแบบเนี้ยที่อยู่ๆเป็นขึ้นมาหลายๆคนก็คงจะโทษอะไรครับ ไม่พ้นโทษวัคซีนไม่พ้นโทษโควิดนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเล่าไปหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่ปีก่อนหน้านี้นะฮะว่าตัวของมันเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับร่างกายเราเลยนะครับมันไม่ได้เข้าไปยุ่งกับ DNA ของมนุษย์แล้วมันไม่ได้เข้าไปกระตุ้นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะมันไม่ได้ทำให้ DNA ของเราเสียและที่สำคัญก็คือ mRNA วัคซีนเนี่ยมันอยู่ในร่างกายของคนเราแค่อย่างมากก็อาทิตย์2อาทิตย์แล้วมันก็หมดไปเลยนะครับ สิ่งที่มันอาจจะมีปัญหามากกว่านั้นก็คือสิ่งที่เราได้รับตลอดเวลานะครับในกรณีนี้ก็คือ PM 2.5 ซึ่งผมมองว่ามันได้รับตลอดเวลาอยู่แล้วครับมันก็ลอยไปลอยมาข้างนอกแล้วมันก็เข้ามาในบ้านได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะ ไม่หายไปไหนนะครับมันเป็นสิ่งกระตุ้นที่ได้รับตลอดเวลาเวลาคนเราได้รับสิ่งกระตุ้นตลอดเวลาถ้าเรามีความเสี่ยงแต่เดิมอยู่แล้วไม่ว่าเราจะรู้หรือเราไม่รู้มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยกลายพันธุ์ได้นะครับดังนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องของการติดโควิดประเด็นเรื่องของวัคซีนโควิดที่เป็น mRNA หรือวัคซีนชนิดอื่นๆเนี่ยผมว่ามันตัดไปได้เลยนะครับแล้วผมก็จะไม่เอาเรื่องนี้มาคุยหรือมาอะไรวิเคราะห์เพิ่มเติมอะไรในเพจของผมอีกนะฮะเนื่องจากว่าเรื่องพวกนี้ทั้งหมดผมได้เล่าไปเรียบร้อยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับเหตุผลก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าใครสนใจหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถกลับไปฟังตรงนั้นได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะมาขอขอบคุณคุณหมอกฤตไทนะครับ ที่ออกมาให้ประโยชน์แก่ประชาชนมากมายนะครับ ผมเข้าใจว่าคุณหมอเนี่ยเขาทำเพจนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการรักษากับตัวโรคของเขา แล้วก็รวบรวม เหตุผลต่างๆนะฮะหรือช่วงชีวิตที่เขาเหลืออยู่เพื่อกลั่นออกมาเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับในสังคม แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนนะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสอนให้ทุกคนรู้ว่ามันไม่มีอะไรที่แน่นอนในชีวิตของเรานะครับ เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำให้ดีที่สุด คนเราเกิดมาแล้วปัญหาต้องมีนะครับ ปัญหาจะเล็กจะใหญ่นั้นเราเลือกไม่ได้นะครับ เราเลือกได้แค่ว่าเราจะทำยังไงกับมัน และเราต้องการให้ผลมันออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เราทำเต็มที่ผลที่ออกมามันจะดีที่สุดสำหรับเราเสมอนะครับ โอเค วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ